ท่านเศรณีเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมเศรณี อนิลบล สมาชิกวุฒิสภา จากอำเภอกรุกพระ จังหวัดนครสวรรค์ ผมฟังสมาชิกหลายท่าน พูดมาเยอะแล้ว ผมเองนั้น ขอประกาศเจตนารมณ์ ว่าที่ผมพูดเนี่ย ผมไม่ได้อยากนะครับ ที่จะเป็นคณะกรรมาธิการ สามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ผมขอกราบเรียนเพื่อนสมาชิกทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าท่าน ว่าผมไม่ได้อยาก เพราะผมรู้ตัวเอง ว่าผมไม่ได้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ ผมไม่มีความรู้ ทางกฎหมาย ผมมาจากสายเกษตร ผมมิบังอาจ ที่จะอยากเป็นตำแหน่งเหล่านี้ แต่สิ่งที่ผมต้องพูด เพราะว่า ผมดูประกาศราชกิจจานุเบกษาทั้งห้าครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันวนเวียนอยู่แค่ยี่สิบกว่าคนเท่านั้นเองครับท่านครับ แล้วสภาเรามีตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคน ผมก็ไม่ได้คาดหวังครับ ว่าในหนึ่งร้อยสี่สิบคนของท่านเนี่ย มันจะเป็นกันทั่วถึงหรือเปล่า วันนี้ทำไมไม่เอาพี่มนตรีพี่ประเทืองมนตรีของผมบ้าง ทำไมไม่เอาพี่สมบูรณ์หนูนวล ของผมบ้าง ให้เป็นคณะกรรมาธิการตรวจสอบประวัติเนี่ย แม้กระทั่งพวกท่านกันเองเขาก็ยังถามกันอยู่ว่า ว่าหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าคนเนี่ยมันจะเป็นกันครบไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดหวังแล้วครับว่าจะมาถึงพวกผมเนี่ยเพราะผมไม่ได้อยาก แต่ผมเสียใจ ว่าทำไมสภาเราเนี่ยมันวนเวียนอยู่แบบนี้ครับท่าน เดี๋ยวเนี่ยถ้าปล่อยให้พูดกันอีกก็ก็เสนอชื่อกันมาเหมือนเดิมอีกแล้วครับ สิบห้าคนน่ะ แล้วถามว่าสภานี้ ทำไมถึงให้ความเป็นธรรมกับพวกเราไม่ได้ แล้วถ้าให้ความเป็นธรรมกับพวกเราไม่ได้จะไปให้ความเป็นธรรมกับคนที่เราจะไปให้ความเห็นชอบเขาได้อย่างไร แค่นี้ก็เสียแล้วครับท่าน ประธานที่เคารพครับ ผมขออยากจะเสนอให้ท่านพักการประชุมสิบห้านาที แล้วก็ไปหารือกันตามสัดส่วนว่าสวเรามีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนมันก็เหมือนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งห้าร้อยคนมาจากแต่ละพรรคการเมืองก็เอาสัดส่วนมากางกันสิครับ แต่ในการกางนั้นไม่ต้องเอาผมครับเพราะผมไม่เป็นเพราะผมไม่รู้เรื่อง เรื่องกฎหมายแต่เอามากางดูที่ว่าสัดส่วนแต่ละกลุ่มเนี่ยของท่านหนึ่งร้อยสี่สิบคนเอาไปเท่าไหร่ นะกลุ่มอาจารย์นันทนาเอาไปเท่าไหร่กลุ่มหมอเปรมเอาไปเท่าไหร่ เอาให้มันชัดๆกันไปเลยครับท่านไม่ต้องมาดูถูกตัวเองไม่ต้องมาโกหกกัน เราอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ต้องพูดเรื่องจริงและต้องรับไม่ได้ ถูกไหมครับ ผมหมดความอดทนแล้วครับท่าน อยู่กันมาเนี่ย ไม่เข้าใจเลยประกาศกี่ชื่อกี่ชื่อไปดูที่ในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยบางคนเป็นสองรอบ บางคนเป็นสามรอบ บางคนเป็นห้ารอบกำลังจะเป็นรอบที่หกอีก ไม่อายเขาเลยครับเนี่ยพี่น้องประชาชนที่เขาดูการถ่ายทอดที่บ้านเนี่ยเขาฟังและอายเขาไหมครับ ว่าสวทำอะไรกันอยู่ คิดได้ยังไงครับท่านครับขอบคุณครับ